โอ้โหไอ้เหี้ยตอบพร้อมกันไหมนะ
ตอบมาตอบมานะหนึ่งสองสาม
ไอโด โดเลยสเปคกูมันกว้างกว่ามึงเออ
ไอ้เหี้ยตอบดารา
แต่งี้ผมก็โอเคเหมือนกันเลย ทำไมดูโดนล้อคนเดียวกัน
ไอ้นี่ ถามว่าเป๊กไหมก็เป๊กอยู่แต่ ตอบของเพื่อนไง
แล้วไหนบอกเป๊กมึงกว้างไงพอเจอคนนี้แคบเลยวะ
วันนี้มาดูว่าสเปคพวกเรา Shocker Boys เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราเปิดรูปแล้วมาโหวตกัน รูปนี้ยินยอมทุกคนนะฮะ เด็กๆในช่องเราเอง
อ๋อเด็กๆ
คนแรก
โอ้ ดูดี
มาตรฐาน
ต้องต้องเรียกว่าอะไร ตอบว่า
ของกู
อันนี้คือสเปคมึงเหรออย่างเงี้ย
อ่า กูด้วย
เอามึงด้วยกูไม่คิดว่าจะมีมึงด้วยเนี่ยพวกมึงด้วยมึงอย่านิ่ง
ไม่
ครับ
ไม่
ว่าของผมเหมือนกันแต่ว่าเนี่ย
เฮ้ยผมว่าของผม เฮ้ย
อยู่อ่ะคุณคิดว่าใคร
โอ้โห
โอ้ย
ผมอยู่แล้ว
สวยมีความคมนิดนึงนะ
อ่าใช่
ผมว่าดีเลยครับ เยี่ยม
พูดออกมา
เสียอาการหมดแล้วดูดีคนนี้
แล้วมึงได้ไหมล่ะ
ไอ้โน้
เดียวเลยมันก็
แต่ไม่มันก็ได้แต่ น่ารักชอบได้ครับพวกเพื่อนเราก็น่าจะชอบหมดอ่ะ
สัตว์มึงกักกันแล้วแล้วมึงกักกันแล้วอ่ะ
ปาลูกต่อไป โอ้โห
นี่กูเลยกูว่าคนเนี้ยเข้าแก๊ปสามคนในทีมเรา
เชื่อถามเลยเหรอ
เข้าแก๊ปไอเคเคอาจจะชอบมีความน่ารัก
สามคนใคร
อาร์ต
อาร์ต
แล้วก็
อาร์ตคุณอันตราย
แล้วก็ใครแล้วก็ใคร
แล้วก็ผม
แล้วก็ใคร แล้วก็ใคร
อันเนี้ยเข้าเข้าแก๊ปอาร์ตเพราะว่า
กูว่าอาร์ตอาจจะชอบชุดแบบฝอยๆอย่างนี้เว้ย
ญี่ปุ่นไงอาร์ต
ส่วนอีกคนนึงไอ้ติ๊ด
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออกูว่าไอ้ติ๊ด
อ่ะมึงอ่ะมึงปฏิเสธป่ะ
กูไม่ปฏิเสธ
ก็ขายนุ่นบอกว่า
เออแต่หน้าสไตล์เคว่ะ
ใช่น่ารักกูเลยสไตล์การแต่งตัว
ต้องเชื่อเพื่อนเพื่อนเขาเห็นมา
เออ ก็เห็นว่าไม่ว่าคนไหนก็แบบนี้
อาร์ตเคยพูดชุดแม่บ้านชุดแม่บ้านเนี่ย
ชุด maid ชุด maid
เออพูดอยู่นั่น
ชอบชอบครับชอบเมดครับ
คุณอย่าปฏิเสธเลยคุณอาร์ร้อยแชท
อะไรเนี่ย
ตอบว่าร้อยแชทแม่นึกว่าแอดมินนี่แต่
เฟี้ยวเฟี้ยว
อุ้ย
ของกู
ไม่
คนเดียว
ไม่เคก็อาร์ต
ผอมๆเนี่ยไอเคเหมือนกัน
ไอ้ติ๊ดกูว่าไอ้ติ๊ด
กูไม่ปฏิเสธแล้ว
ไอ้ติ๊ด
กูว่าไอ้ติ๊ดกูว่าไอ้ติ๊ดไอ้ติ๊ดโด
เฮ้ยเหี้ยมึงใจเย็นดิ
ไอ้ติ๊ดมองแวบแรกกู feel มันแบบเอ้ยลิซ่าเปล่าวะมองไม่เห็นติ๊ดชอบแบบนี้ไงน่ารัก
ไอสัตว์มองนี้ไม่ใช่ลิซ่าไอ้คนรู้ใจแล้ว
ผมไปทางไอ้นุ
เฮ้ย
ผมว่าไอ้นุได้
กูดิ
ไอ้ที่นุนุก็ชอบแบบนี้เชื่อกูดิ
จริงป่ะ
จริง
แต่สไตล์น่าต้องเป็นไอเคแต่หน้าตาจะเป็นติ๊ดสไตล์การแต่งตัวเฮ้ย
อ๋อจริงๆตอนแรกกูมองว่าอาร์ตด้วย
ใช่ใช่ใช่
ติ๊ดอาร์ตเคติ๊ดอาร์ต
ชื่อกูด้วยถูกต้อง
แต่บางกอกเคชอบ
ให้พูดเด็กใครบอกกูชอบอีกกูตอบ
ไงมึงชอบ
ชอบครับ
ก็คือมึงกำลังบอก
นี่หวังหวังนะเนี่ย
เอาหวังเหรอ
สเปคแบบนี้สเปคแบบนี้
ไอ้แบงค์
กูว่าแบงค์
ไอ้แบงค์สไตล์แบบนี้ต้องแบงค์ครับ
แบงค์ครับ
อ่าซ้อนเสือดำ
ซ้อนเสือดำ
ซ้อนเสือดำ
เสือเสือดำคือมอไซค์แบงค์รู้ไหมเสือดำคืออะไร
คือเปิดมากูก็ยังคิดอะไรไม่ได้พอมึงพูดชู้คือไม่รู้ปฏิเสธ คือมันก็ปฏิเสธไม่ได้
สเปคแบงค์
สวยดีครับ
สวยสวย
แนวโน้มไปทางแบงค์แล้วกันคนนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยตอบพร้อมกันไหมนะ
ตอบมาตอบมานะหนึ่งสองสาม
ไอ้โด โดเลยถูกต้องมีน้ำมีนวลแล้วก็สไตล์มี
หรือเรียกเรียกง่ายๆว่าเป๊กเลย
เข้าทาง
คนนี้จะกี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าแบบตรงสเปคหกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
ก็คือนี่นะพวกเราคิดว่าน่าเป็นโดคนนี้
โดโดโดเดียวเลย สายฝอเหรอ
ผมคมมาเลยโด
อย่างนี้
ไอโด
โดเอาเลยเพื่อน
แต่นุนุก็ชอบนะนุก็ชอบนะแบบอย่างเงี้ยจริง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 
เฮ้ย
ด้วย
แบบว่าคมคมเอกลักษณ์อย่างเงี้ยไอ้นุก็ชอบ
ไม่ไม่อันนี้กลัวไม่ใช่โดละ
กูว่าไอ้หนูอ่ะ
นุนุกับติ๊ด
ใช่ใช่
อันนี้ประสบการณ์ นุกับติ๊ด
เออนุนุ
นุ
อย่างนี้สเปคนุต่อติ๊ดเดินมากูก็ชอบเหมือนกัน ไอ้ที่อย่างนี้ต้องดิวกันแล้ว
ไอ้นุไม่เคยบอกว่าเป๊กมันเลยเป๊กก็เพื่อนคนนี้
เออเป๊กมา
สเปคกูมันกว้างกว่ามึง
เออ
ไอ้เหี้ย
ตอบดารา
ไอ้เหี้ยมึงดูคนที่กูเคยคบมาดิ
ดูของกูเลยเป็นสิ
ขายอยู่นะก็ขายอยู่
กู
ขิงอะไรเนี่ย
แหวกแนวไปเรื่อย
ถ้าอย่างนี้กูสรุปเลยนุกับติ๊ดสูสีกันมาก
แต่อย่างนี้ผมก็โอเคเหมือนกันเลย ทำไมดูโดนล้อคนเดียวอีก
ไอ้นี่
โอ้
ไอเคกูให้มึงตอบก่อน
ว่าไอ้ติด
ไอ้ติ๊ด
เออติด
กูให้ติ๊ดกับไอ้แบงค์
เออแบงค์ก็มีสิทธิ์
ติดแบงค์
แบงค์แบงค์
อันนี้กูให้คนเดียวเลยแลบลิ้นอย่างนี้ขี้เล่นนิดนึงหนูบอกว่าเอ้ยน้องคนนี้ก็น่ารักดี
กูพูดตอนไหน
มีแต่หลอกมาตลอดเลย
กูว่าเอ้ยน้องเขาตลกดีสบายใจกูว่า
มีความสุขดี
เข้าแก๊ปนุ
กูว่า
กูว่าแบงค์
ติดแบงค์
ติดแบงค์
กูในค่อนข้างแบบสไตล์วัดนวลอยู่
อ๋อ
เด็กวัดนวลชอบอย่างนี้
ไอ้ตาดรู้มากเพชรเกษมรู้
แล้วก็เบรรู้กันโอเคก็ข้อเฉลี่ยน่าจะพวกเรามองไปติ๊ดกับแบงค์
เพชรเกษมรู้แต่ถ้าข้ามถิ่นไปจรัญอ่ะเป็นเรื่องหลุดโซนแล้วน้องเอ้ย
เลยนะ
พี่ช่วยน้องไม่ได้นะพี่ช่วยน้องไม่ได้นะจรัญมันร้าย
พานุครับคนนี้ผมให้พานุ
กูให้สองคนกูให้นุกับอาร์ต
เอ้ยไอ้เฮียติ๊ดมีเหตุผลกูให้นุกับอาร์ตเป็นด้วยติ๊ด
กูว่าคนเนี้ยมันร้ายสไตล์อาร์ตอะแต่ว่าก็ก็มีความร้ายสไตล์นุเหมือนกัน
เอ้ย
กูให้สามคนนุอาร์ตไอเค
กูว่าไอ้หนูจะทักไปก่อนคนแรก
ถ้าถ้าแบบมีโอกาส
สวัสดีครับฟู
คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แต่ว่าแบงก์ก็แอบทักเหมือนกันนะ
เอ้ย
เออชอบทักแล้วไม่บอกกัน
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
ไดมอนด์นะ
อาร์ต
นุ
นุ
นุแบบอาร์ต
โอเคไม่มีมึงความคิดกูไม่มีมึง
ต้องมีรอย
มึงใส่ตัวเองอยู่คนเดียวตอน
ยืนเดี่ยวเลยกู
มีรอยสักด้วย
มีรอยสัก
ชอบผู้หญิงมีรอยสัก
อ่า
เอาละครับ
อาร์ตอ่ะว่าไงนูเหรออาร์ตถ้าให้ตอบ
หนู
แล้วมึงอ่ะส่วนตัวมึงอ่ะมีไหม
อาร์ต
อาร์ต
วิ
ไอ้เชี่ยหนูไอ้ตา
คนนี้น่ารักครับคิ้วเข้มๆแบบนี้
ออกตัวก็แรง
ไม่ไม่ถึง
ใครที่พูดแบบนี้นะ
คิ้วเข้มไง
ไอ้นุ
อ๋อไอ้นุใช่สักคิ้วเลยนะใครชอบนุ
ใครใคร
ขอ
ใครเลย
ขอไม่เอาคิ้วยักษ์เดียว
ว่าติดก็ได้นะ
เออติด
ติดว่ะ
นุติด
นุติดอ่ะ
ทำไมผมมองแค่คนเดียววะอันนี้สเปคไอ้นุ
ไอ้เหี้ยมึงล็อกคำมึงล็อกเชี่ยไหนไปแล้วอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้คือสเปคมึงเลย
ใช่ถ้าเปิดมาทั้งหมดทุกคนอ่ะคนนี้ว่ะ
คือแรงคิ้ว
ตั้งแต่เปิด
เฮ้ยออกตัวแรงนะ
ใช่ใช่
เป๊กว่าหรือว่าจะ
เออเป๊กไหม
โอนมาทางเพื่อน
เดี๋ยวโยนให้คนอื่นครับ
ถามว่าเป๊กไหมก็เป๊กอยู่แต่
เอาล่ะ
ตอบของเพื่อนไง
แล้วไหนบอกเป๊กมึงกว้างไงพอเจอคนนี้แคบเลยว่ะไอ้เนี่ยผมผมจะเป๊กกว้างไง
ก็กว้างไง
แต่คนนี้ออกตัวแรงมากเลยนะ
นุติดครับ
นุติด
ชัดชัด
เฮ้ยนั่งเงียบเลยพอไม่ชอบไม่เอาเลย
ไอ้ขอซูมหน้าหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอ
เอาล่ะเอาล่ะ
ขอดูหน่อยขอเน้นขอเน้นขอดูละเอียดหน่อยครับ
โอเค
ต้อง
ขออีกก๊อกนึง
โอ้โหไอ้นุ
จมูกกลมๆ
ให้ซูมอีกสิบทีก็มึงของเพื่อนรู้ป่ะคุณนะ
หนูหนูหนูติดด้วยนี่ไงแล้วอย่างนี้อย่างนี้ดูไม่ชอบแบบไม่ไม่ถึงกับมีน้ำมีนวลขนาด
เออโดได้หมด
แถมโสดซะด้วย
กูบอกให้คนที่กว้างจริงคือไอ้เหี้ยมึงกูแอบกูแอบดูแชทมันแบบลับๆอ่ะกว้างมากๆ
เฮ้ยแกดูแชทเพื่อนได้ไงไม่มีโชว์
มันให้ดู
ไม่มีโชว์ของปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาคุยคลีนอยู่
ขอดูเดียว
โหอย่างนี้
แนวเลยอะ
อย่างนี้
สองคนสองคนสองคน
อย่างนี้
ขึ้นมาเลย
หนึ่งโดสองนุ
อ๋อไอ้นี่ความเห็นแปลกว่ะ
กูไม่เถียงเพราะมีเสื้อใส่รูปแมวไง
สำหรับผม
ถือว่าคุยกันได้
กูให้โน
เออเออว่า
แบงค์อาจจะไม่
ไอ้เชี่ยพอมึงพูดมามันเข้าแก๊ปโดนุโดนุโดนุครับ
ไม่ใช่แบงค์ละ
ใคร
ไอ้นูเลยว่ะ
ไอ้สัตว์กูบอกมึงแล้วเหลี่ยมเนี้ยมันเข้ามาปิ้งเลย
กูนึกถึงสองสามคนใช่ไอ้นู
ไอ้นุ
มันก็เข้าท่าอยู่นะพูดถึง
ไอ้นุ
ไม่หมายถึงว่ามองเออพอมองตัวเองแล้วมันก็เออประมาณนี้นี่หว่า
คือต้องเรียกว่า
อ่าใช่เอ้ยถ้าพูดถึงคนก่อนๆอ่ะใช่
ตลอด
คล้ายๆคล้าย
มึงดูผมหน้ามาเป๊ะอย่างนี้มีติด
เอ อเนี่ยเนี่ยแหละๆเฮ้ยคนนี้มีสิทธิ์สุดเลยว่ะไอ้นุฟันธงเลยไอ้นุ
เป๊ะอย่างเงี้ยแหละ
คนนี้น่ารักแบ๊วๆนะนุ่มนิ่ม
เค
กูเองอะ
เค
ผมว่าอันเนี้ยเข้าแก๊ปไอเคประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไอเคแค่ confirm
อ๋อ
กูรอ
ก็คือแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
มึงเติมยี่สิบให้หน่อยแล้วยิ่งแบบ เอส แอนด์ เอ็ม อย่างเงี้ยมึงพาเดิน
เอส แอนด์ เอ็ม
ชัดเจนนะคนนี้อย่าเรียกว่าแนวโน้มเรียกว่าเคเลย
อุ้ย
อย่าดิฟันไปวัดแน่นอนอย่างเงี้ย
สายบุญสายบุญ
ทำบุญ
สายบุญสายบุญ
แต่ข้างหลังเหมือนแบบเพิ่งออกจากร้านเหล้านะ
กูเดาได้เลยเขาเพิ่งเลิกกินเหล้าแล้วก็
เจอใส่บาตรใช่
confirm เลย
โอ้ย
ไก่อาร์ตเคกับอาร์ตใช่
เคกับอาร์ต
ไอ้ติ๊ดขอแบบวิเคราะห์คมๆหน่อย
คมๆเลยเหรอ
เออมึงว่าใครคม
ไอ้ไอ้นุบีบแขนกูด้วยเหมือนไอ้นุชอบ
ไม่ไม่ไม่
เหมือนแบบกูว่ะกู
ไม่ขอคมคมขอคมคม
คมๆนะ
มึงมึงว่าใคร
ถ้าให้ถ้าให้ไทยเนี้ยมันเกาหลีกับญี่ปุ่นหน้าเขาอะมันมันแบบลูกผสมอะไอเคก็มีก็เข้าแก๊ปอยู่
เข้าแก๊ป
กูว่าไอเคกับอืมกูแล้วกัน
อ้าวเอ้ากระบวนมานี่
อันนี้เค
ไอเค
เคแต่น้องหน้าเป็นเคครับข้อนี้
เฮ้ยมึงอย่าออกตัวเยอะดิ
เคหรือผมเอง
โอเคจบไปแล้ว
ผมว่าอย่างเงี้ยดีมันจะรู้ว่าผู้ชายไทยหรือผู้หญิงไทยชอบมันไหน
ประมาณไหนประมาณ
ก็มีอะเนาะที่คนส่วนใหญ่จะชอบเออ
ดูมาถึงตอนนี้คนบอกโอ้หล่อตาย
พวกมึงหล่อจัดเลยเด็
ถูกต้องผมหล่อ
โอเคสำหรับวันนี้ช็อกโกบอยลาไปก่อนสวัสดีครับ